สุขอิหยัง สิแม่นสุขใจเท่าอยู่
โฮ้ย แม่นบ้านผู้ใดวะ เป็นหยังจั่งคือน่าอยู่จั่งซี้ ข้อยสิต้องเข้าไปอยู่บ้านหลังนั้นให้ได้
นั่นไผวะฮือ มาแนมอยู่หม้องผ้าม่าน ว่าแม่นผีบ่
บักสตีเฟน ฝาบ้านดีทั้งในบ้านและนอกบ้าน ข้อยอยู่นำเด้อ
ได้ตั่วบักโรเบิร์ต มามามาอยู่นำกัน ข้อยสิบอกอิหยังให้เด้อ ฝาบ้านหลังนี้มีอิหยังดีดีแด่ ผนังบ้านบ่ร้อนเพราะใช้ฉนวนกันร้อนและไม้ฝา ผนังบ้านกันเสียงจากทางนอกเพราะใช้โครงเค้าฉนวนกันเสียงกับแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์
กินฟรีอยู่ฟรียังเสียงดังอีกนะพวกมึง นายเข้มหาวิธีการไล่พวกมันออกซิ ใช้วิธีไหนดีครับท่านปอมคิมอึน ไม่รู้ไม่รู้ จะไปรู้ได้ไง คุณรู้ปะล่ะ
บักภาค บ้านช่องมึงก็อยู่ฟรี น้ำไฟก็บ่ต้องจ่ายจักบาท กูสิขี้ฮดหัวมึงซะบ่ บักฮูกี้นี่
นาฬิกานำบ่ล่ะมึง โฮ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 